สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เฮากะ มาเอ่อ <coughs> อยู่อยู่หน้างานนะครับเนาะเอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศน้องๆนอน มื้อนี้ก็ห่มห่มไทรครับห่มไทร ต้น ต้นไม้ นี่ครับโอ้ แม่นบักม่วง <laughs> ก็ เฮาก็เดินทางมาโดยรถ นะครับรถรถเก๋ง ก็เดินทางมาไกลเติบนะครับสามร้อยสามสิบโลพี่น้อง นี่อาจจะเป็นหลังหัน โอ้พี่น้อง หลังจากเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ครับไปง้อน้องเบียร์สำเร็จบ่พี่น้อง ยังบ่สำเร็จเดะ ยังบ่ทันได้สำเร็จเด้พี่น้องครับไปง้อนางบ่ทันได้สำเร็จ บัดนี้สิโง่ไปหานางใหม่รอบรอบใหม่ อ้าวมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานก่อนวันนี้เป็นงานลอยกระทงครับอยู่วัด ศาลไก่ต่อนะครับ ตำบลศาลไก่ต่อครับ ไอ้อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นวัดพี่น้องอยู่ในวัดเล่นในวัดนะครับมื้อนี้เล่นอยู่ เอ่อกำไฟทั้ง คนไทยจักหน่อยครับวันนี้เราจะพูดไทยนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่สถานที่วันนี้เราจะพูดไทย ใช่เราพูดไทยเลย เอ่อพอดีว่าวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นะครับวัดศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ เป็นงานลอยกระทงครับวันนี้นะครับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ เอ่อน้องนางหางเครื่องของเราก็มีสถานที่ในการพักผ่อนอัธยาศัยนะครับ บริเวณก็ดีมากเลยนะครับเอ่อจะเป็นจะเป็นศาสตร์นะเออเป็นเสื่อเป็นเสื่อ เป็นเสื่อเนาะถ้าพูดไทยเราต้องเป็นเสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเสื่อแล้วก็หมอนแล้วก็ผ้าห่ม อากาศหนาวมากครับตอนนี้หนาวจนเหงื่อแตกเลยครับสุดยอดมากสุดยอดเลย อย่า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  หยุดหยุดอย่าเพิ่งพูดอย่าอย่าอย่า ตอนนี้เราก็ป่วงไปนิดหนึ่งนะฮะตอนนี้เราก็เอ่อกำลังหา <coughs> โอ้เจ็บคอโอ้มาแม่ <laughs> อยากมาแล้ว โอ้ยหาตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเปิดแล้วปะครับ
เงินเข้าไปทีรุ่นรุ่นรุ่นเนี่ยไม่ใช่
เอา
เอาตำอะไรคะ
ตำยังมีตำยังเนี่ยครับ
มีทุกอย่างสั่งมาเลย
เอา
ตำกุ้งสดตำป่าปูปลาร้าตำไทย
เออเอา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 ตำปลาครับตำปลา
เผ็ดบ่คะ
บัวครับ
บอ บอเพส
ใส่ถุงหรือใส่ถ้วยคะ
ใส่ถ้วยครับ
ใส่ถ้วยครับ
มื้อนี้เฮาอยู่อยู่อยู่ลาดยาวต้องเว้าไทยใส่ถ้วยครับใส่ถ้วย
ครับอยู่บ้านสันเจ้าไก่ตอรอสักครู่เลยครับ
ฉันเจ้าไก่ต่อ
สันเจ้าไก่ตอ
หกปีที่แล้วผมเคยมานี่แหละพี่น้องแต่ว่าผมมาอยู่คนละคณะ ผมบ่ได้อยู่คณะนี้ ตอนนั้นอยู่คณะลุงที่ว่าอำนวยศิลป์แต่เรามาหากินแถวนี้ดู ล่าสุดซุมื้อนี้มาอยู่กับหมอลำเงินล้านครับตอนนี้ครับสาวน้อยเพชรแพง
สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกัน
จ้ะ เผ็ดไหม
ป๊าดแดดร้อน ยอดอีหลี จักบาทครับ
หกสิบค่ะตำป่า
อืม
ตำปลา ตำตำปลาเท่าไหร่นะ ตำป่าหกสิบจ้า
หกสิบบาท
ช่วงเช้าได้ได้กับสองพันอ่ะสองพันนะ
ป๊าดโถ
ทิ้งแบบนางอุ้ยมันถึงจะอร่อย
อะไรนะ
สุดยอดเลย
ต้องทิ้งแบบแกเนี่ยมันถึงจะอร่อย
เออทิ้งไปเลยค่ะโบ๊ะโบ๊ะแล้วก็แล้วก็สวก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 
เออเรามาเบิ่งบรรยากาศในการตำบักหุ่ง
ทิ้งไปเลย หยิบหยุมหยิบทิ้งอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวกลัว บอกกูอยากไม่ฟงใส่ตากู
บอบอโป่งบอโป่งบอโป่งเออแหละโบเออเออเออหยุมหยุมแล้วก็บ้ามือแบบ
โอ้เบิ่งเบิ่งเน็ตมันน่ะเออเอา แจ๋วแจ๋ว
หยุ่มหยุ่มแห้งโคตรจะไม่ไหวนะจ๊ะ
ป๊าดบ่คิดบ่ฝันนี่นี่ว่ามาฮอดพี่สิได้ยิน
เอามีให้แน่
สิได้ยินสำเนียงบ้านเจ้าของแถวบ้านเจ้าของเนาะ
ยายมาก่อยาย
นึกว่ามันสิแบบ บ้านบ้านเว้าบ้านเพิ่นซี้นะ
เรียบร้อยค่ะ หมดคือคือไม่หมด
แล้วแล้ว
คือ
แค่น้ำปลาร้าฉันเปิดก็ยืนอยู่นี่ก็หอมถึงหน้าวัดแล้วจ้ะ
เนี่ยเป็นไง
กินชาตินี้อร่อยถึงชาติหน้าจ้ะ
โอ้โห สุดยอดนะ
อ้าวกินนี่กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไปทางไหนบอกโอ้ยคิดถึงปลาร้าบ้านนั่นเกินนะจี
กินแล้วเลิศกินแล้วปังนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปกินที่อื่นเดี๋ยวไปว่าบ่แซ
เนี่ย
ฮะ
่บ
เป็นได
เดี๋ยวบอกว่ากินบ่แซ่บที่บ้านเพิ่นพุ่นนะจะว่าเด้อ
สูตรเด็ดครับพี่น้องสูตรเด็ด
หอมปลาร้าใช่ไหมอดใจไม่อยู่
เอ้ย
ตำตำกับปลาร้านี่น้ำปลาไม่ต้องใส่
แจ๋วแจ๋ว
อร่อยแน่ปลาร้า
เลิศเลิศ
ขึ้นได้เลยค่ะ
เนี่ยแจ๋ว
คุกขึ้นได้เลย
ไปถ้วยไปถ้วยนั่นน่ะเนาะนั่นถ้วยอยู่นั่นน่ะถ้วยอยู่ฝั่งนู้นนั่นน่ะ
นั่งไปน้ำลายแตกไป
อิ่มแล้ว อิ่ม มานั่งเบิ่งกันก็อิ่มแล้วค่ะ
แค่กินปลาร้าก็หอมอิ่มแล้วจ้ะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
กินแล้วปังกินแล้วลดนะจ๊ะ
ครับ
ส้มตำแม่หมออินดี้
แล้วจะไปหมออินดี้
อืม
ต้องเปลี่ยนป้ายแล้วนะส้มตำไม่หมออินดี้
เพิ่นเพิ่นมีชื่อร้านเด้
แม่หมอ
แม่หมออินดี้ ผู้ใดมางานมื้อนี้มื้อนี้ก็มากินนี่เด้อตำบักหุ่งแม่หมออินดี้
เอาเอาพักบ่ค่ะ
บ่บ่เป็นหยัง
อ่าค่ะ
ช้อนหยิบช้อนได้เลย
เอาแล้วครับ
ช้อนอยู่ตรงนั้นนะพี่ช้อน
เอาแล้วหยิบแล้วครับหยิบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตันไป
โอ้ยแจ๋วแจ๋วถ้าเบิ่งเด้อว่านางสิกินนำเราบ่เดี๋ยวซื้อน้ำก่อน
กินยังครับ
เอาน้ำโค้กแก้วหนึ่งครับ
โอ้ยมันนึงเหมือนเนี่ยเจ๊เนาะพี่แซ่บ
ป๊าดโธ่มาพี่ก็ดิมีคนบ้านเจ้าของอยู่ตัวนี้
ฮะ
ดีใจเด้ว่ะ
ใส่คนมาจากของ
แม่อยู่ทางใดน้อบ้านแถวแถวใด
แม่นะ
แม่น
โอ้ยแม่กันบ้านนี่ล้าวเยอะตัวลูก
เจ้ สร้างว่าส่ำพ่อคนจ้างหมอลำ
ว้าวมาลำตัว พี่นากับไอ้ใจก็ร้อยสองปีพุ่น
<laughs> อืมไกลเกินร้อย
อืมใจก็ร้อยอันนี้คันบ่มาจำก็บ่บ่ได้มาดอกเนี่ยแม่นบ่
อืม
ต้องมาจำไว้ตัว มาที่หนึ่งน่ะนะไอ้
เพิ่น เพิ่นงานเตรียมอีกสามปีข้างหน้า
เป็นเลยคักเนาะ
เป็นตาเงินเราอยู่เดี๋ยวเราหางานคักแน่
ไผไผ
ฮะ
ไผ
นี่แหล้ว
โอ้อัน
สาวน้อยนี่แหล้ว
เนาะนะคะ
งานเตรียมจนฮอดอีกสองปีข้างหน้านี่บ่
อือหือเมื่อคืนนี่เรียนใส่บุนี่
เรียนอยู่กรุงเทพครับ
กติดวิกบ่แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ไอ้ผู้จัดเพิ่นเอาไปลง
เสียง เสียงเขาเว้ากัน เขามาเว้ากันเนาะ เฒ่าหนึ่งบ่กล้าจัด เก็บเก็บค่าผ่านประตูสองร้อยบ่กล้าเสี่ยง
อืม ป๊าด
อ่า อ่า
คือเอาคักเอาแน่
สาวน้อยนี่แหละวันนี้มีมีคนหนึ่งว่า รับรองถ้าถ้าขาดทุน ผมสิจ่ายเองว่าซั่น
เออ
ได้ตั้งเป็นล้าน
<laughs> มื้อคืนแม่นมื้อคืนวิกแตก
แม่นบ่ พี่แจกบ่
แตกทุกหม้องครับ
เออนี่องค์อิงบ่มาไงมั่งสี่ทุ่มพุ่นละวะ
บ่ครับมันมาแต่เว็นอยู่ดอกเพราะว่านั่งมาเช็กซาวด์
ที่ใจล่ะ
ก็อยู่นี่เพิ่นเช็กทุ่มกว่านี่ล่ะ
เอ
นางก็มาแล้วเพราะว่าเพิ่นมักร้องเพลงเช็กซาวด์
เออ เออ
เอาพี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำครับโอ้รถผู้ใดเด้อเอาออกเด้อครับเด้อเอา เดี๋ยวเราสิย่างไปเมือง ไปเมืองนางเอก <coughs> น้องเบียร์นะฮะ ว่านางสิแบบ เป็นมีปฏิกิริยาอะไรกับกับ กับการเราเอาตำบักหุ่งเอาตำอันนี้ไปให้นางกิน <coughs> ข้อยละเสียวๆ มื้อนี้ข้อยคือสิบ่ได้นอนดอก นำมาง้ออยู่เบิดมื้อล่ะเอ้า สู้เขาบอกข้อยเด้อ ผู้ใดล่ะ ผู้ใดน่ะ ฮะ หนู ผู้ใดน่ะ โอ้ผู้เว้านำเลยสุดยอดเลย